ของีบสักพักนะ นี่คือเรื่องราวของสาวในเมือง อะไรเนี่ยยังไม่10 โมงเลยอะขอนอนต่อดีกว่าเฮ้ยนาฬิกาเนี่ยก็ปลุกเร็วชะมัดเลยอะสวัสดีนะคะทุกคนฉันชื่อว่าพี่พิมพ์และตอนนี้น่ะฉันคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาต้องตื่นน่ะตอนนี้เวลาก็แค่6 โมงเองโอ้ยชีวิตอยู่ในเมืองกรุงอะนะใครมันจะไปตื่นเช้าขนาดนั้น ดังนั้นแล้วฉันขอนอนต่อสักงีบแล้วกันนะเจ้าหมาครับ
นี่มันเช้าแล้วนะครับ
ชีวิตของสาวบ้านนอก
ปอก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 6 โมงแล้วครับ เช้าแล้วเช้าแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอาตื่น
เอ้ย6 โมงเช้าแล้วเหรอเนี่ยคลอกก็แบบนี้ต้องรีบตื่นแล้วเพราะว่าที่บ้านนอกอะที่บ้านเราตื่นเช้าใช่ไหมเลยนะจะบอกให้เอ้ยชีวิตของสาวบ้านนอกอย่างฉันเนี่ยนะถึงเวลา6 โมงทีไรก็ต้องตื่นไปเก็บไข่แล้วก็จะต้องรีบไปช่วยงานคุณย่าก่อนนะเอาล่ะขอเวลาเตรียมตัวสักครู่ที่บ้านนอกของเราก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นน่ะคุณย่าของฉันจะออกไปทำงานรีบทำงานที่ไร่ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะเพราะว่ามันร้อนแดดมากๆเลยอะเอ๊ะมันก็6 โมงเช้าแล้วเมื่อไหร่หลานของฉันจะมาเนี่ยได้เวลาเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วนะ
คุณย่ามาแล้วจ้าย่าจ้ามีอะไรช่วยหรือเปล่า
โอ้ยที่บ้านของเราอะนะไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกเนี่ยก็มีเจ้าไก่ที่ขันตอนเช้า6 โมงตรงเป๊ะทุกวันเลยเป็นไงล่ะก็เพื่อฝึกความขยันแล้วก็อดทนแล้วก็ตื่นแต่เช้ายังไงล่ะดีแล้วที่มีไก่นะมาปลุกนะงั้นก็ไปทำหน้าที่ตัวเองเถอะเดี๋ยวอีกสักหน่อยค่อยไปกินข้าวเนาะชีวิตของสาวบ้านนอกอย่างฉันน่ะนะเดี๋ยวต้องไปเก็บไข่แล้วก็ต้องไปให้อาหารไก่ด้วยนะไปดีกว่า ไก่พวกนี้นะก็จะออกไข่ทุกเช้าเดี๋ยวฉันก็จะไปเก็บมันเอาล่ะในทุกๆเช้าฉันก็จะมาที่นี่มาที่โรงเก็บของที่นาแล้วก็มาเอาตะกร้าเพื่อที่จะไปเก็บไข่ไก่วันนี้ก็จะกินทอดไข่แน่เลยอะขอบคุณนะเจ้าไก่ดำเอาล่ะเช้าๆแบบนี้พวกมันคงหิวข้าวแน่ๆเลยเอาไปให้มันกินด้วยดีกว่าโอ้โหดูท่าทางพวกมันจะหิวแน่ๆเลยอย่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวขอวางตะกร้าไว้ตรงนี้แล้วก็มาเทอาหารใส่ตรงนี้เลยดีกว่าเพราะมันก็จะได้มากินกัน
ปักปักปักหิวแล้ว
เฮ้ยรู้แล้วนะพอพวกมันมากินอาหารที่นี่เดี๋ยวฉันก็จะได้เก็บไข่ยังไงล่ะดูนั่นสิพวกมันไปแล้ว สนุกจังเลยนะเอาล่ะได้เวลาเก็บไข่ที่เหลือแล้วเอ๊ะวันนี้เนี่ยได้กี่ฟองกันนะดูเหมือนว่าจะได้เยอะอยู่โอ้อะไรนั่นน่ะเอาเป็นว่านะที่บ้านนอกพอเราตื่นเช้าเนี่ยเราก็จะสามารถทำกิจกรรมได้เยอะขึ้นเป็นยังไงล่ะ ชีวิตของสาวในเมืองตอน8 โมงว่าแต่แล้วนี่ยังไม่ตื่นอีกเหรอลูกพีพลีมัน9 โมงแล้วนะ อะไรกันคะเมื่อกี้ยัง8 โมงอยู่เลยเวลาเดินเร็วจังแม่หนูเอาแต่นอนน่ะจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ไปทำอะไรเลยไปอาบน้ำได้แล้วมั้งเอ้าหนูขอเช็คงานแล้วก็เล่นโทรศัพท์ก่อนนี่ไงที่ทำให้ลูกเสียเวลาชีวิตเนี่ยพี่พิมพ์ไปอาบน้ำเอาโทรศัพท์มาโอ้ยอะไรของแม่เนี่ยโอ้ยอะไรของแม่เนี่ยโอ้ยหิวข้าวใช่ไหมเลยอะแต่ว่านะ ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเนาะชีวิตของสาวในเมืองอย่างฉันน่ะนะจะตื่นตอนไหนก็ได้แล้วก็อาบน้ำตอนเช้าประมาณ9 โมงเลยแหละแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะแช่น้ำสบายใจดีกว่าแล้วก็ถูถูตัวแบบนี้สบายตัวจังเลยอะพออาบน้ำเสร็จค่อยกินข้าวเช้าประมาณ10 โมงเย้ เย้ชีวิตของสาวบ้านนอกอย่างฉันน่ะนะต้องอาบน้ำที่นี่เลยล่ะแล้วก็พวกเราก็ใช้ชีวิตแสนจะง่ายได้มีนกมีธรรมชาติให้มองด้วยดูนั่นสิการอาบน้ำที่ริมคลองเนี่ยนะเป็นเรื่องปกติของสาวบ้านนอกอย่างเราเพียงแค่ฉันเนี่ยพกสบู่มาแล้วก็มาถูถูตัวแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันที่นี่เนี่ยแค่นี้มันก็สบายตัวแล้วก่อนที่ฉันจะแปรงฟันเสร็จฉันก็จะกระโดดลงไปในน้ำอย่างมีความสุข
เอ้ยเขียวนั่นด้วย
เย็นจังเลยดูสิมีปลาด้วยวันนี้กินปลาดีกว่าชีวิตของสาวบ้านนอกอย่างฉันนะใช้ชีวิตแบบติดดินยาสีฟันก็ทำมาจากธรรมชาติแล้วก็ที่ล้างหน้าก็ทำมาจากธรรมชาติ <laughs> เอ้ยฉันลืมส่งงานให้หัวหน้าเลยชีวิตในเมืองนี่เร่งรีบชะมัดงั้นก็เช้านี้ขอกินข้าวกับขนมปังแล้วก็ใส่ชีสแล้วกันนะโอ้ยส่งงานไม่ทัน
นี่พี่พิมพ์แม่ก็จะไปทำงานสายเหมือนกันแม่ทำอาหารให้ลูกไม่ทันนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ชีสรีบกินเข้าไปซะแม่ขอไปก่อน
อุ๊ยแม่ถ้าแม่รีบแม่ก็กินก่อนหนูเลยเดี๋ยวหนูนะจัดการเอง
โอเคลูกงั้นแม่ขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะแม่จะไปสายแล้วเนี่ยมัวแต่ปลุกลูกอย่าลืมทานนมด้วยนะ
เอ้ยพวกเราใช้ชีวิตเร่งรีบแบบนี้ตลอดแหละทุกคนแล้วก็แม่ของฉันน่ะมักจะไปทำงานก่อนฉันไม่เคยได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาหรอกแต่ว่านะอย่างน้อยก็มีแซนด์วิชพอประทังชีวิตอร่อยจังเลยอะฮัลโหลแกฉันมีนัดกับแกนี่นาวันนี้เดี๋ยวไปนะเจอกันจ้าแน่นอนว่าชีวิตในเมืองน่ะฉันน่ะต้องดื่มนมแล้วก็ออกไปทำสวยกับเพื่อนๆนะไปกับฉันหรือเปล่าอ๋อรอก่อนนะกำลังไปเฮ้ยเพิ่งจะ11 โมงเองหรอไม่เป็นไรยังมีเวลาใช้ชีวิตอ๋ออุ๊ยยังไม่ได้ตากผ้าเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาค่อยตาก <laughs> เอาล่ะตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ทำสปานะและฉันก็นัดกับเพื่อนมาเพื่อที่จะทำสวยและแน่นอนว่าพวกเราน่ะยุ่งแต่กับความสวยงามมาแล้วเลยนะหวัดดีนะ
พี่พิมพ์แกกว่าจะมานะเนี่ยพร้อมหรือยังเดี๋ยวฉันน่ะจะทำผมให้แกก่อนนะ
อย่างน้อยวันนี้ฉันก็เสียตังค์ไปประมาณ 5,000 บาทแล้วเสียเงินเยอะจังเลยวันนี้โอ้ยขอบคุณนะแก
นี่พอทำให้ฉันเสร็จแกก็ทำให้ฉันบ้างสินะ
ได้เลยไอ้เพื่อนรักค่าเช่าสถานที่วันนี้น่ะเราเสียตังค์ไป 5,000 เลยนะ
แต่ไม่เป็นไรนี่เขามีครีมบำรุงผมฉันคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยก็จะเอามาทานแล้วก็บำรุงแบบนี้เลยนะแกเนอะ
<laughs> มีความสุขจังเลยอะฉันคิดว่าชีวิตของสาวในเมืองนะเอาแต่ยุ่งเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วก็ทรงผมหน้าตาอันนะได้เวลาชีวิตของสาวบ้านนอกอย่างฉันแล้วนั่นนะมีเวลาทำงานบ้านตั้งเยอะตั้งแยะและตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวให้ย่าบอกว่าของพวกนี้ฟรีทุกอย่างแล้วก็ฉันสามารถกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับย่าด้วยเอ๊ะดูเหมือนว่าฉันน่ะลืมเอาอาหารให้น้องวัวนะทำยังไงดีอย่าเพิ่งอาบน้ำไป เอ๊ะ
นี่เธอไปอาบน้ำที่ท่าน้ำเนี่ยเธอลืมเจ้านกตัวนี้ไว้หรือเปล่าฮะ
โอ้จริงด้วยแฮะขอบคุณที่เอามาคืนนะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเป็นคนเลิกขี้ลืมสักทีฮะอาอาย
เอ๊ะอย่าบ่นให้มันมากเลยนะเจ้าเพื่อนรักนายมาพอดีเลยช่วยเอาอาหารให้วัวหน่อยแล้วก็นะแล้วก็ช่วยรีดนมวัวด้วยฉันน่ะจะขอบคุณนายมากๆเลย
อ๋อ อ๋อทำไมต้องมาใช้ฉันตอนนี้ด้วยเนี่ย
ก็ฉันบอกว่าฉันอาบน้ำแล้วไงนายจะมากินข้าวบ้านฉันไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้ยก็ได้ก็ได้เธอน่ะต้องทำต้มไข่ให้ฉันกินด้วยนะอย่างน้อยมันก็เป็นค่าจ้างที่ฉันเนี่ยให้อาหารกับเจ้าวัวตัวนี้แล้วก็รีดนมวัว
ได้เลยเจ้าเพื่อนรัก
โอ้ชีวิตบ้านนอกของพวกเราก็มีความสุขดีอยู่หรอกนะแต่ว่ายายอาอายเจ้าเล่ห์เนี่ยชอบแกล้งฉันอยู่เรื่อยเลยดูสิฉันต้องมาทำหน้าที่แทนเนี่ย
อ้าวทะเลาะอะไรกันจ๊ะอ้าวแม็กเวลมาที่นี่เหมือนกันเลยน่ารักจังเลยนะพอดีเลยที่บ้านของเราเนี่ยยายได้กุ้งหอยปูปลามาเฮ้ยดีใจมากเลยย่าไปเอามาแต่ไหนเนี่ยอ้าวก็คนแถวนี้ใจดีชาวบ้านเขาก็แจกให้นั่นแหละนี่เอาไปทำกินดีกว่าวันนี้เรามีปาร์ตี้กุ้งหอยปูปลากันนะเฮ้ยฉันชอบชีวิตบ้านนอกของฉันที่สุดเพราะว่าฉันจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพอตื่นเช้าที่บ้านนอกก็มีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้นสินะชีวิตของสาวบ้านนอกอย่างฉันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับเพื่อนแล้วก็คุณย่าสุดที่รัก
โอ้ปิ้งข้าวโพดร้อนๆคุณย่าครับขอบคุณนะครับ
โอ้เจ้าวัวอยากกินงั้นเหรอเฮ้ยตลกจังเลยเฮ้ยปาร์ตี้กันดีกว่านะชีวิตของสาวในเมืองอย่างเราเนี่ยก็ต้องมาปาร์ตี้แบบนี้แหละ
นั่นน่ะสิสนุกจังเลยนะแก
นี่ก่อนที่เราเนี่ยจะมาปาร์ตี้กันนะเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าไหมเพื่อที่จะอัพลงโซเชียลเนาะ
ได้เลยได้เลย
เอาล่ะชีวิตในเมืองของเราน่ะต้องอัปเดตบ้างนะอย่างเช่นโพสต์รูปนี้เพื่อที่จะเรียกยอดไลค์ดีกว่าเย้ชีวิตในเมืองทำไมมันดูเวลาสั้นๆแต่ไม่เป็นไรเรามีความสุขโอ้เกือบจะตี 5กว่าจะได้กลับมาบ้านแฮะโอ้ยปวดหลังชะมัดเลย
จะว่าไปนะฉันลืมตากผ้าสวยแล้วไงล่ะผ้าอับหมดเลย
โอ้ยใช้ชีวิตในเมืองจนลืมเรื่องเล็กๆธรรมดาสุดท้ายได้ซักผ้าใหม่เลยอะจบกัน
นี่มันตี 5แล้วนะพี่พิมพ์ทำไมกลับช้าจังลูก
แถมยังโดนคุณแม่บ่นแต่เช้าอีกเลยอะค่ะหนูขอไปนอนแป๊บหนึ่งนะแต่ถึงอย่างนั้นฉันรู้สึกว่าเวลาในเมืองนี้มันน้อยจังเลยอะเพราะอะไรกันนะแต่ก็ช่างเถอะฉันก็มีความสุขในแบบของฉันนี่นะครับอ๋อนี่มันก็ดึกมากแล้วอะที่นี่1 ทุ่มคุณย่าบอกว่าจะพาฉันไปที่ไร่วันนี้เราจะเข้าไปนอนที่ไร่กันนะไร่ข้าวโพดของเราเนี่ยย่ากลัวมีคนมาลักย่าหมายถึงว่าจะมีขโมยมางั้นเหรอโอ้ดีเลยนะเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนพวกเราจะไปนอนที่ไร่ข้าวโพดกันไปกันดีกว่าย่าถึงแม้ว่าชีวิตของสาวบ้านนอกตอน1 ทุ่มพวกเราจะรีบเข้านอนเร็วๆแล้วก็มานอนที่ไร่ด้วยกิจกรรมตอนกลางคืนก็แค่เปิดวิทยุฟังแล้วก็ฟังเรื่องผีคุณย่าฉันชอบอ่ะเอ้ย
เฮ้ยคุณแจ็คครับผมน่ะหันหลังมาแล้วอยู่ดีๆมันก็ยืนขึ้นครับแล้วมันก็ทำท่ากระโดดมาครับเหมือนกบเลย
ย่ามันน่ากลัวจังเลยอะหนูรีบเข้าน อนดีกว่าครับ หลานของอยากกลัวผีงั้นเหรอฝันดีนะจ๊ะ และหลังจากนั้นฉันก็หลับตาลงไปพร้อมเตรียมร่างกายสู่วันใหม่เย้โอ้โหและแล้วละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะชีวิตผู้สาวในเมืองกับผู้สาวบ้านนอกเพื่อนๆทุกคนเนี่ยชอบบรรยากาศแบบไหนกันหรอแต่ว่านะถึงเราจะชอบแบบไหนเนี่ยสองหญิงสาวสองสายชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็มีความสุขในแบบของตัวเองพี่พริมเองก็มีความสุขกับความสะดวกสบายและก็ความหรูหราส่วนพี่อาเองก็ชอบแบบความธรรมดาแล้วก็ความสุขกับธรรมชาติและความเรียบง่ายชีวิตไม่มีแบบไหนถูกหรือผิดมีแต่เส้นทางที่ต่างกันเท่านั้นเป็นว่านะคะพี่อาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอ๊ะก่อนที่จะไปอยากรู้จังเลยว่าน้องๆเนี่ยอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่บ้านนอกกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
Candy Pinky.